ทุกคนเคยได้ยินตำนานของบุหรี่ Lucky Strike ในสงครามของเวียดนามหรือเปล่าฮะ โดยในช่วงของสงครามเวียดนาม ทหารอเมริกันเนี่ยได้พกซองบุหรี่ Lucky Strike ติดตัวไว้เสมอ สำหรับพวกเขาเนี่ยบุหรี่จะไม่ใช่แค่ของใช้นะ แต่มันคือเพื่อนแก้เครียดในค่ำคืนที่เต็มไปด้วยเสียงปืนและก็ความหวาดกลัวนั่นเอง แต่แล้วก็ได้มีตำนานตำนานหนึ่งนะได้แพร่กระจายออกมา โดยเขาว่ากันว่าหากคุณจุดบุหรี่แล้วมี สาม คนแบ่งบุหรี่แท่งเดียวกัน ในยามค่ำคืนเนี่ยคนแรกที่ได้รับบุหรี่เนี่ยนะฮะ sniper เนี่ยจะเล็ง คนที่ สอง ที่ได้รับเนี่ย sniper เนี่ยจะจับจังหวะ และคนที่สามเนี่ยก็จะถูกลั่นไกนั่นเอง ทหาร จี ไอ หรือทหารอเมริกันเนี่ยจะเรียกมันว่า three on a match โดยที่ความเชื่อนี้เนี่ยนะฮะจะแพร่ไปทั่วสนามรบ จนบางคนบอกว่า Lucky Strike เนี่ยไม่ได้แปลว่าโชคดี แต่มันคือโชคร้ายที่รออยู่ในความมืดต่างหาก โดยไม่มีใครยืนยันได้นะฮะว่าเรื่องนี้เกิดขึ้นจริงแท้แค่ไหน บางคนเนี่ยบอกว่ามันเป็นแค่คำเตือนไม่ให้ทหารสูบบุหรี่พร้อมกันในสนามรบ แต่บางคนเนี่ยก็สาบานได้เลยนะว่าเห็นกับตาว่าคนที่สามเนี่ยถูกยิงล้มลงตรงหน้าจริงๆ แต่ก็ได้มีคนมาบอกนะว่าชื่อ Lucky Strike เนี่ยแท้จริงแล้วมาจากยุคตื่นทองของศตวรรษที่ สิบเก้า โดยที่ความหมายเนี่ยก็จะประมาณว่าโชคดีที่ขุดเจอทอง แต่กับทหารอเมริกันหลายพันชีวิตในเวียดนามเนี่ยนะ ชื่อนี้เนี่ยอาจมีความหมายที่ต่างออกไปโดยสิ้นเชิง โดยที่การจุดบุหรี่เพียงครั้งเดียว ก็อาจจะเป็นการ strike ครั้งสุดท้ายในชีวิตก็เป็นได้นะ ก็สำหรับใครที่ชอบคลิปแนวนี้เนี่ยนะฮะ ก็ฝากกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้พวกผมทำคลิปกันต่อไปด้วยนะครับ แล้วทางช่องเราก็มีคลิปทางช่องหลักด้วยนะฮะ ก็ฝากเข้าไปดูเข้าไปรับชมกันด้วยนะครับ แล้วสำหรับวันนี้ก็ไม่มีอะไรแล้วนะฮะ ก็ขอกราบลาไปแต่เพียงเท่านี้เลยแล้วกันนะ ดูแลสุขภาพกันด้วยนะครับ บ๊ายบาย